เหตุผลว่าทำไมรถสีขาวมุกถึงต้องเพิ่มเงินจากปกติ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าสีสันของตัวรถสามารถส่งผลต่อความสวยงามโดยรวมของตัวรถแต่ละรุ่นได้ รถบางรุ่นนะครับอาจเหมาะกับโทนรถสีอ่อน ขณะที่รถยนต์บางรุ่นนะครับอาจดูสวยงามลงตัวกว่าเมื่อเป็นสีเข้ม นี่ยังไม่รวมปัจจัยในเรื่องของโชคลาง ที่คนจำนวนไม่น้อยนะครับยึดถือเป็นสำคัญ แต่เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสีตัวรถบางสี เช่น สีขาวมุก ถึงต้องเพิ่มเงินจากปกติสูงถึงหลักหมื่นบาท แบบนี้ถือว่าผู้ผลิตรถยนต์เอาเปรียบหรือไม่ วันนี้นะครับผมมีคำตอบมาฝากกันครับ ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ ปกติแล้วนะครับ สีรถยนต์สามารถแบ่งออกเป็น สอง ประเภทได้แก่ สี solid และสี metallic ซึ่งสีทั้งสองประเภทนะครับ มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน และสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่า โดยที่สี solid นะครับ หรือ non metallic จะมีลักษณะเป็นสีพื้น ไม่มีส่วนผสมของ metallic ช่วยสร้างความแวววาว ซึ่งกระบวนการทำสีประเภทนี้นะครับ จะมีต้นทุนต่ำ เนื่องจากจะเป็นการพ่นเนื้อสีลงบนชั้นรองพื้น จากนั้นนะครับจึงค่อยพ่นแลกเกอร์เพื่อเคลือบสีเอาไว้เท่านั้น ดังนั้นนะครับ สีประเภทนี้จึงมักพบในรถขนาดเล็กและขนาดกลาง ที่มีราคาไม่สูงมากนักครับ สีเมทัลลิกจะมีส่วนผสมของผงอลูมิเนียมช่วยสร้างความแวววาว โดยเฉพาะเมื่อกระทบกับแสงแดดหรือแสงไฟทำให้รถยนต์นะครับดูมีความสวยงามมากกว่าปกติ ซึ่งแน่นอนว่าต้นทุนการทำสีประเภทนี้นะครับย่อมสูงขึ้นตามไปด้วย แต่ถึงกระนั้นนะครับ ผู้ซื้อรถก็มักไม่จำเป็นต้องเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ตัวถังสีเมทัลลิก เนื่องจากผู้ผลิตนะครับก็จะคิดรวมเข้าไปในมูลค่าของรถยนต์อยู่แล้ว เว้นแต่รถยนต์บางรุ่นนะครับที่มีการทำสีแบบพิเศษเพิ่มขึ้นไปอีก ก็อาจจำเป็นต้องเพิ่มเงินเพื่อแลกกับความสวยงามที่เพิ่มขึ้นมา ขณะที่สีขาวมุกนะครับจะมีความพิเศษยิ่งกว่าสีเมทัลลิก เนื่องจากมีส่วนผสมของผลึกเซรามิก ช่วยสะท้อนและหักเหของแสงได้เป็นอย่างดี จึงทำให้เนื้อสีดูมีความลุ่มลึกมากกว่าสีขาวธรรมดา อีกทั้งเมื่อกระทบกับแสงไฟก็จะเกิดเป็นประกายสีลุ้งคล้ายมุก จึงเป็นที่มาว่าทำไมผู้ผลิตจึงเรียกสีประเภทนี้ว่าสีขาวมุก แต่สีชนิดนี้นะครับก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนการผลิตที่สูงกว่าสีทั้งสองประเภททั้งต้น จึงเป็นที่มาว่าทำไมลูกค้าจึงต้องจ่ายเงินเพิ่มจากปกติ เมื่อซื้อรถสีขาวมุกนั่นเองครับ และคำถามที่ว่าสีขาวมุกซ่อมยากจริงหรือไม่ คำตอบคือจริงนะครับ เนื่องจากสีประเภทนี้มีกระบวนการผสมสีที่ซับซ้อนกว่า จนเรียกว่าเป็นสีปราบเซียนของอู่ซ่อมรถสีรถยนต์ทั่วไป การทำสีออกมาให้เหมือนกับสีเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้ค่อนข้างยาก มีโอกาสเพี้ยนสูง จึงจำเป็นต้องพึ่งพาศูนย์ซ่อมสีของรถแต่ละยี่ห้อโดยตรง หรือไม่ก็ต้องเลือกอู่สีที่มีความเชี่ยวชาญในการทำสีมุกเป็นพิเศษ เพื่อให้ชิ้นงานกลับมาใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดครับ ส่วนคำถามที่ว่าสีแต่ละประเภทส่งผลต่อราคาขายต่อหรือไม่ คำตอบก็คือมีผลบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นมีนัยสำคัญอะไร เนื่องจากการซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ มักดูที่สภาพตัวถังเป็นหลัก แม้ว่าตัวรถนะครับจะเป็นสียอดนิยมอย่างสีขาว แต่หากตัวถังผ่านการทำสีเนื่องจากประสบอุบัติเหตุมา ก็มักจะถูกกดราคาให้ต่ำลงอยู่ดี แต่หากเป็นสีแปลกๆ เช่น สีแดง สีเขียว เป็นต้นนะครับ หากรถยังคงอยู่ในสภาพดี ไม่เคยผ่านการทำสี มีการบำรุงรักษาเป็นอย่างดี ก็สามารถทำราคาขายต่อได้ดีเช่นกันครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับ อยากจะให้รถคันใหม่มีสีอะไร ก็อย่าลืมคำนึงถึงการบำรุงรักษาและการซ่อมสีให้เหมาะกับลักษณะการใช้งานของคุณด้วยนะครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ